ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำกับพี่เกณอยู่ที่ตลาดพลูซึ่งเราจะมากินร้านเด็ดจาก TikTok มาดูกันว่าจะได้ร้านไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มเพราะว่าเหมือนไม่เคยมาเลยอะ่ะแล้วก็แบบแต่ว่าเขาดังกันมาสักพักแล้วแหละ จากเรื่องหลานมาใช่ไหมแล้วก็ฮิตเลย แล้วตอนนี้ก็2 ทุ่มก็ยังมีอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อน เหมือนร้านเขาก็จะอยู่แบบว่า ข้างทางมันแบบเป็นโซนเป็นโซนน้อยแยกสองโซนอะไรเงี้ย ใหญ่อยู่นะ ไม่เคยมาแต่เดี๋ยวมาลองกันว่าแบบเป็นยังไงนะคะไปพี่เกดไป
ถ้าใครเอามอไซค์มาก็แอบมาจอดกันใต้สะพานได้เลยนะครับ ตรงหน้าร้านชอเล้งหมี่กระเฉดเพราะเราก็มาจอดกันตรงนี้ เพราะแต่ละคนก็น่าจอดกันแถวนี้นะครับ แล้วก็เหมือนคนพื้นที่เขาก็แนะนำให้มาจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปเดินดูร้านว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างนะครับ
พอทุกคนเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจริงๆดูมา
ของกินของ
มีของคาวแล้วก็ของหวาน เขาจะเหมือนเป็นตลาดเนาะพี่เกณฑ์เนาะ
ใช่มันเป็นเหมือนเป็น
เป็นตลาดแบบ
ช่องบ้าน
อืม
นี่บัวลอยไข่หวาน
ขนมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไง อะไรนะ มีอ่าง
นี่อ่าง
น้ำแข็งใส แต่ว่าเราจะไปหาของคาวก่อน แต่ไปกินของคาวก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าต้องอะไรเดียว
ข้าวหมูแดงนี่แหละอยู่ในนี้แหละ
อยู่ในนี้เหรอ
นี่ทุกคนข้างในมันก็จะมีหลายร้านเลยครับ มีก๋วยจั๊บ มีหมูแดง น้ำแข็งใส
ค่ะทุกคนก็เมื่อกี้จากที่เข้าไปใช่ไหม แต่เราจะไปกินข้าวหมูแดงกันก่อน น่าจะอยู่ในนี้ใช่ไหมพี่เกณฑ์
ใช่
หรือว่าตอนเช้าอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ยอดฮิตนะคะ ก็คือรถไฟก็จะผ่านอะไรเงี้ย แต่เรามาตอนกลางคืนไง ไม่เป็นไรเราต้องการมากินนะคะ
แม่ไปเดินอ้อมเข้าทางหน้าดู
อันไหนอยู่ตรงไหน มีนี่เหรอ
นู่นไงข้าวหมูแดงนั่นน่ะตู้ไม้นั่นน่ะ
ใช่ไหม
เข้าทางนี้แหละ อ๋อพี่ผมบอก นี่ไงข้าวหมูแดง
อ๋อ แล้วเราต้องนั่งตรงไหนอะคะ
อ๋อ
โทษนะคะ อันนี้ สุนีข้าวหมูแดง
นั่ง ทานตรงไหนได้บ้างอะครับ
โอ้ได้ที่โต๊ะเลยค่ะ
อันนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนได้ลองชิมหลากหลายนะเดี๋ยวตัวก็สั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบนะ
หนูไม่แน่ใจว่าเขาสั่งตรงนี้หรือว่าไปสั่งตรงนู้นหรือว่าเขาน่าจะมารับออเดอร์ปะ
เอาอะไรครับ เนี่ยแหละเขารับออเดอร์
เอ๊ะเดี๋ยวเขามารับออเดอร์ นี่ได้แล้วที่ของหนูเป็นหมูแดงหมูกรอบ แต่ว่าปกติเขาจะมีแตงแต่ว่าเหมือนแตงหมดนะจ๊ะใช่ของพี่เป็นอะไรบะหมี่แห้ง
วันนี้แตงหมดแล้ว บะหมี่แห้งเกี๊ยวกุ้ง เรามาลองทานกัน
เราต้องเติมพลังกันก่อน แต่ว่าร้านเนี้ยหนูเห็นคนรีวิวเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาลองกินกันว่าอร่อยไหม
คนทานกันหลายโต๊ะเต็มทุกโต๊ะเลยนะ
ใช่ ใช่ เราต้องลองท้องด้วยของคาวก่อนนะทุกคนไปกินกัน
นี่เส้น เมื่อกี้ผมเห็นเส้นเขาลวกเยอะมากเลยนะครับ เส้นที่นี่น่าจะทำเองครับ พริกเขาเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยหมูแดง ไป ผมว่าครบรส
อันนี้มันคนละร้านกันกับหมูแดงนะคะทุกคน ถ้าหมูแดงมันจะเป็นหมูแดงหมูกรอบ แต่ว่าถ้าตัวนี้มันก็จะมีแบบร้าน พวกน้ำแข็งพวกอะไรเงี้ย แล้วก็บะหมี่พี่เกณฑ์กินร้านนี้ใช่ไหม อันนี้ปะ
ใช่
เออ แต่ว่าน้ำกินหมูแดงหมูกรอบ
นี่ครับเกี๊ยวกุ้ง ชิมเรามาชิมเกี๊ยว
แต่เมื่อกี้ตกไปอันนึง
เมื่อกี้คุกคุกปรุงปรุงอยู่ครับ เกี๊ยวบินเลย แสดงว่าอร่อยจนเด้งหนีไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเขาชิมของตัวบ้างดีกว่า ตอนนี้โดยรวมถือว่าอร่อยนะครับ อร่อยเลย เขาเรียกเป็นบะหมี่เกี๊ยวในอุดมคติ อันนี้ก็ มาลองชิมข้าวของน้ำนี่หมูกรอบ
ร้านนี้เป็นร้านที่ทุกคนมาก็มากินปะ
ชิมเลย ใช่ น้ำหมูแดงเขาเหนียวมากเลยนะ เดี๋ยวหอมมาก
เขาให้เยอะอะ
ไม่หวานมากแบบ
เออ
อร่อยนะ
อืม
คือรสชาติกลมกล่อมไม่หวานเลยครับทุกคนนะปกติน้ำหมูแดงมันจะ เหนียวเหนียวข้นๆใช่ไหมแต่อันนี้มัน ข้นแต่ไม่ได้เป็นเหนียวหวานเหมือนแป้งมันแบบนั้นนะครับทุกคน อร่อยมาก
แล้วก็ไม่เหมือนว่าบางร้านก็จะแบบใส่น้ำเยอะอะไรอย่างงี้ไหมเออแต่
ถ้ามันจะแฉะ
อันนี้ก็เหลือข้นๆเลย
อันนี้เขาก็ใส่เยอะนะแต่มันไม่แฉะนะ
อืมโอเคน้ำขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเจอกันกับร้านต่อไปค่ะ
ครับแล้วก็นี่เรายืนกันอยู่ใต้สะพานตอนนี้เขาเรียกว่าสะพานตลาดพลูนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อกี้จากที่เราทานบะหมี่กับหมูแดงอ่ะคือฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ก็คือแบบว่าบริเวณรอบๆเนี้ยก็จะเป็นของกินมันก็จะมีเป็นพวกร้านอาหารเป็นร้านนั่งกินเลยครับทุกคนแล้วก็จะเป็นแบบว่าโซนตลาดเหมือนที่ผมพาข้ามสะพานมานี่นะครับมันจะอยู่ใต้สะพานก็จะเป็นเหมือนตลาดเดินซื้อของกลับบ้านได้นะครับเดินสามารถ
อืม
ชอบกินตลอดทางได้เลยนะครับก็จะ มีฝั่งนู้น
ตอนนี้เรามีเป้าหมายไปไหน
ใช่เป้าหมายของเราอยู่ฝั่งนู้น
ก็คือ
ก็คือเดี๋ยวนะครับ
ขนมเบื้องกับกุ้ยช่ายค่ะทุกคน
เอ้ยบอกร้านได้ด้วย
แต่ว่าจำเดี๋ยว เราอ่ะไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน มันใหญ่อยู่นะ
ใช่
นี่เขามีไอ้นี่เต็มทางเลย
ใช่ก็คือรอบๆสี่แยกเนี่ยก็คือของกินตลอดทั้งทางเลย่ครับมันก็จะมีเป็นแบบว่า
ใช
เป็นบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของด้วย
ใช่ ถึงแล้วค่ะอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายเป็นขนมเบื้องใช่ไหม ไปทุกคน เขายังเปิดอยู่ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรามาจาก ข้าวหมูแดงคือร้านเขาปิดพอดีนะคะทุกคน อันนี้
ผมว่าเวลาที่น่ามาก็น่าจะมาถึงนี่กันสัก6
สุ
โมงเนาะ
ร้านสรินทิพย์ขนมไทยขนมเบื้องไทยนะคะทุกคนคือเขาก็เหมือนคนต่อแถวเยอะไง เขามีคิวด้วย
อืม
แต่ตอนเนี้ยร้านต่างๆก็เริ่มปิดแล้ว ให้เดี๋ยวซื้อกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหมด
สั่งได้ค่ะ
อ๋อสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
4 ชิ้น 60ค่ะ
4 ชิ้น 60 7 ชิ้น
7 ชิ้น 100 10 ชิ้น 120 บาท
โอเค เท่าไหร่ดิ
อะไรนะ
4 ชิ้น 60 7 ชิ้น 100 10 ชิ้น
นี่มันเป็นแบบพับแบบนี้เปล่าตอนนี้
ไป
มีธรรมดากับใส่
ขนมเบื้อง
อ๋อเอาใส่ไข่
ไข่ ธรรมดา10 ชิ้น 50
อ๋อ
ใส่ไข่จะชิ้นละ15 บาท
ค่ะ งั้นเอา
ธรรมดา10 ชิ้น
รอหมุนใหม่นะคะธรรมดาถ้าใส่ไข่จะได้เลย
อ๋อเป็นใส่ไข่ก็ได้ค่ะอ๋ออันนี้ไส้หวานใช่ไหมคะ
อ๋อ ลองใส่ไข่ 7 ชิ้นก็ได้
เอาเค็มกับหวานไหม
ปนกัน7 ชิ้น
ได้
เป็นโปรไหมคะ10 ชิ้น 120
10 ชิ้น 120
อ๋อ10 ชิ้นก็ได้
โอเค
ครับนะครับคนแล้วก็นี่คือกุ้ยช่ายเจ๊เกียนะครับ เราจะมาลองดูว่าน่าทานขนาดไหนนะครับเพราะโดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบทาน กุ้ยช่ายทอด
ก็มาคือเขา
ขายยังไงอะครับ
3 5 4 5 55จ้า
3 5 4 5 5 5
เอา4 5ครับ
อันนี้ก็ที่เรา ซื้อไปนะคะสรินทิพย์แล้วก็กุ้ยช่าย เราลองให้ไปเกมชิม
เพราะกลัวมันแตกใส่เสื้อวะ พุ่งปี๊ดเลย นี่เราจะมาลองชิมกันนะ โอ้ ร้อนๆอ่ะ กรอบหอมมัน อร่อยครับทุกคน อร่อยมากครับมันร้อนมากเลย เฮ้ยถ้าอร่อยนะผมว่า กรอบเลยอะกรึบๆแล้วก็ข้างในนุ่มๆมีเคี้ยวผักด้วยใช่ครับ
อันนี้ที่เราซื้อไป10 ชิ้นนะคะทุกคน เป็นแบบไข่เห็นว่าเขาบอกว่า ให้ซื้อเป็นแบบไข่ ลองชิมดู
ถ้าเค็ม
กรอบมาก อันนี้เป็นไข่แบบไข่ไก่
นะคะ ให้
แล้วเครื่องเขาก็ กรอบๆอ่ะทุกคน
นี่เธอต้องลองไส้หวาน ไส้หวานน่ะไส้หวานก็ของแท้ลองกันดูนี่ทุกคนดูอย่างฉ่ำเลย
อืม ที่เหมือนมีมะพร้าวด้วยปะ
เขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนขนมเบื้องกัดไปแล้วมันมี texture เลยกินเนื้อเต็มคำไม่ใช่เป็นแป้งกรอบแบบครีม อร่อยไหม
ตอนนี้กำลังปนกันอยู่นะคะ อันนี้เป็น มะพร้าว มันชุ่มมากเลยอ่ะ หวานน้อย เคยเจอไหมแบบนี้ไม่เคยอ่ะ อร่อยเนาะ อืม
เพราะก็
เอาไปแล้วต่อ
นี่นะครับทุกคนในซอยก็มีเทิดไทยใกล้สี่แยกก็จะมีของ ที่ผมอ่านเห็นนะครับมีบะหมี่ แล้วก็มีกระเพาะปลาราดข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเป็นข้าวอาหารตามสั่งนะครับทุกคนแล้วก็มีขนมหวานด้วย
หนูว่าทุกอย่างมันคล้ายๆกันแหละที่เนี่ยหนูรู้สึกว่าเขา ทำคล้ายๆกันเลยอะแบบ หนมเบื้อง แล้วก็เปิดกุ้ยช่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าดังๆใช่ไหมดังเจ้าหนึ่งแล้วก็หลายๆเจ้าเขาก็ทำกัน แต่ก็ ต้องไม่รู้ว่าแบบเจ้าไหนเป็นแบบเจ้าแรกนะคะทุกคนแต่ว่า เขาว่าหนมเบื้องหน้าจานเนี้ยเจ้าแรก อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
อืม
คือทาน จิ้มกินไม่หยุดเลย
อืม อร่อยอ่ะ
เหมือนลองชิมร้านไหนก็อร่อย
เฮ้ย เหมือนมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงนั้นด้วยนะที่เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ
ไม่เหรอไม่อยากเป็นหรือเปล่า
แต่ไม่แน่ใจว่าเตี๋ยวเป็ดไหน
เดี๋ยวเขาอยากลองหมี่กระเฉดกุ้งเดี๋ยวเขาจะลองไปกิน
ถ้าทุกคนเดี๋ยวไปลองต่อว่าเป็นไหนกันต่อ
ก็เขาไม่ต้องไปรับน้องเลย
อันนี้เราวนมาอีกนะคะทุกคนเมื่อกี้ตอนเปิดไปใช่อยู่ตรงนู้นเป็นที่จอดรถใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือ ร้านอะไรอ่ะ
หมี่กระเฉดเราจะมาลองหมี่กระเฉดเพราะเขาเป็นตั้งชื่อร้านเลย
ฉอลิงฉอลิงเหรอ
ฉอเล้งเห็นเขาตั้งชื่อร้านเลยเราจะไปลองหมี่กระเฉดกันนะครับ
อ่ะ
หมี่กระเฉดกุ้งที่หนึ่งครับ
มีเช็ดกุ้ง
ครับผม ธรรมดาครับครับผม
ทานนี่
ทานนี่ครับ
แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
อย่างสองนะคะ
ได้ค่ะโอเค
นี่ครับทุกคนแล้วเราก็ได้หมี่กระเฉดกุ้งมาแล้วครับจริงๆอยากลองเมนูอื่นให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ท้องก็เริ่มอิ่มแล้วจริงๆร้านนี้มันเป็นเหมือนพวกของทะเลนะครับ เป็นเหมือนมีปลาหมึกกุ้งปูเมื่อกี้ผมเห็นเมนูผัดกระเฉดปูก็น่ากินมากเลยนะครับมันราคามันก็อยู่ประมาณ150 200 300นะครับถ้าเป็นพวกของทะเลมีพวกปลาอินทรีทอดแล้วเมื่อกี้ที่เล็งอีกอย่างหนึ่งที่อยากกินคืออส่วนนะครับทุกคนผม นะเมื่อกี้เห็นโต๊ะข้างๆเขาทานอส่วนน่าทานมากนะครับแต่อันนี้เรา มาดูหมี่กระเฉดกันนะครับ ผมอยากรู้ว่า ผมมาทานที่โรงเรียนบ่อยนะทุกคนที่มอผมแต่นี้อยากรู้ว่ารสชาติของมันจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ โอ้ควันขึ้นเลย หอมมาก น่าจะเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
รสชาติไม่เหมือนที่มอเลย
เป็นไง
ก็มันก็จะได้กลิ่นกระเฉดแล้วก็เป็นกลิ่นหมี่นะครับ รสชาติมันก็จะออกแบบว่า คล้ายๆพริกเผาอ่ะ พริกเผาแล้วก็ใส่พริกให้มันเผ็ดขึ้นมาอีกจากพริกเผานะทุกคน
เผ็ดมากไหมอ่ะ
เผ็ดอยู่นะ ถ้าคนไม่ทานเผ็ดผมว่าน่าจะสั่งเขาบอกว่าไม่เผ็ดก็ได้นะครับทุกคนนี่กุ้ง
บอกว่าร้านที่แบบว่าดังๆอ่ะ เวลานี้ยังอยู่นะ
ใช่อันนี้ร้านดังข้างๆก็มีข้าวต้มปลาด้วย
แต่เหมือนว่าไม่แน่ใจว่าปิ้งย่างอ่ะบนร้านนั้นอ่ะ ที่ทุกคนเห็นปะ ตรงนั้นอ่ะปิ้งย่างหมูกระทะตรงนู้นเลยอ่ะไม่แน่ใจว่าแบบ
คนเต็มตั้งแต่เรามาเลยนะ
ใช่
เป็นร้านหมูกระทะด้วยข้างๆแล้วก็มีปิ้งย่าง
อืม
แต่เขาว่าอร่อย
เดี๋ยวค่อยมาแบบ ไอ้นี่กันอีกทีนึง
รส
ว่าเลือกอันไหนแบบว่าชอบอันไหนที่สุดอะไรเงี้ยแต่หนูยังไม่ลองเอากินกล้วยช่ายดีกว่าเดี๋ยวกินกล้วยช่าย
แต่ เขาชอบอันนี้นะ มันผมก็เล่าไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาผมไม่รู้เครื่องปรุงมันคืออะไรแต่ถ้าคนที่เคยลองทานนะครับ มากินที่เนี่ยก็คือเหมือนครบรสที่มันจะต้องเป็นหมี่กระเฉดนะครับทุกคน งั้นตัวจะชิมอันนี้อ่ะ
ใช่
นะ
ขอชิมกันนะ นี่ หนู ไม่ค่อยแบบ เป็นแบบไอ้ปกติอะไม่ค่อยชอบหนูชอบที่มันเป็นแบบเผือกอะไรเงี้ยข้างในหนูชอบแบบนั้นมากกว่า เออ มันเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะรีบเลย หนูว่ามัน ข้างในอ่ะมันแค่กรอบข้างนอกแต่ไม่ได้กรอบมากนะแต่ด้านในอ่ะยังมีความชุ่มๆของ
เนื้อแป้งกับกุ้ยช่าย
เออเนื้อ เหมือนที่ยังไม่ได้ทอดอ่ะเหมือนแบบนั้นอ่ะข้างในอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ไอ้กินโดนอันที่ ไม่ใส่น้ำซอสใช่ไหม เดี๋ยวลองอันน้ำซอส แต่ว่ามันเป็นรสชาติที่ ปกติ หมายถึงว่ารสชาติปกติที่เขาแบบ เบสิกอะ แต่อร่อยนะ พอมีน้ำจิ้มเข้าไปอะอร่อยกว่า ธรรมดาเพราะว่าส่วนตัวนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยชอบกินกุ้ยช่ายไง แต่ว่าก็กินได้แต่กินแบบนี้ได้มากกว่าแบบธรรมดา เพราะแบบธรรมดามันจะแบบเลี่ยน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 หน่อยมันผักเยอะไปนิดนึง แต่อร่อยนะ ค่ะทุกคนเรามาถึงร้านสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ
ร้านนี่อ่างน้ำแข็งใสตลาดพล
นี่อ่างน้ำแข็งูใสซึ่งอันนี้เป็นตอนแรกที่เรามากันนะคะแล้วว่าจะกินแต่ว่าเราไปกินของคาวก่อนนะคะ ทุกคน แล้วตอนเนี้ย เยอะมากคนเยอะมาก
ใช่ขนาดโต๊ะ20กว่าโต๊ะอ่ะคนเต็มเลย
ใช่แต่เราไปจองโต๊ะมาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เหมือนว่าจะสั่งกลับบ้านได้ แล้วก็มี LINE MAN ด้วยนะคะทุกคน
เมนูเขาเยอะเดี๋ยวลองไปดูให้ดูเมนูกันที่โต๊ะนะครับ
ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายของเรานะคะ วันนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าคนจะเยอะขนาดไหนแน่นขนาดไหนแล้วก็อาหารหน้าตาเป็นไงนะคะ ไปกันค่ะ ไปข้างในกันปะ
ไม่ชอบ
เป็นบาจ้าอันค่ะ อันนี้คน แต่ว่า
เลย มาชอบ
ไม่ชอบ
นี่
ไอ้ที่ตัวเล็งไว้นี่คืออันไหน
คือเจเขาเล็งสตรอเบอรี่อันนี้ที่ดังๆใช่ไหม
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเนี่ย
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมนี่ไง ที่เราต้องกินใช่ไหม
เออสองอัน ก็เอาสองอันนี้แหละ
นี่ อันนี้ แล้วก็ทุกคนอันนี้เป็นราคารายการนะคะ ราคาแก้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อ๋อนี่ตั้งแต่5 โมงถึงตี 2นะจ๊ะ ปิ๊บแล้วก็หน้านี้ เป็นแบบ ก็เหมือนกันแต่ว่าก็จะมีผสมพวกไข่พวก อะไรอะสตรอเบอรี่พวกอะไรเงี้ย อันนี้เมนูใหม่นะจ๊ะ ถ้าค่ะเดี๋ยวดูหน้าตาว่าแบบจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้ามานะคะ ขออนุญาตสั่งนะคะทุกคน
คนเยอะมาก
มา นี่ทุกคนได้มาแล้วครับอะไรนะ
นี่อ่าง ไอติมไข่
นิกอา
เออ
ใช่ไหมก็คือชื่อเขาเลยต้องมาตรงที่นี่เขาเลยตั้งอันนี้เป็นนิกอานี่ของเขาสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
แต่ไข่แตกไปแล้วนะครับทุกคน เพราะมัวแต่ถ่ายรูป
เขาต้ องคูฟองใช่ไหม
น่าจะใช่ ก็คลุกให้ไอติมมัน
เข้ากันกับไข่ใช่ไหม
ให้ไข่เออให้ไข่เข้ากับไอติมเลย นี่
หวาย
มาชิม
ยังไงอ่ะ
ไอติมกะทิแล้วก็มีความมันของไข่
อืม ได้
มันเหมือนมันไข่ไก่กับมันกะทิอะไม่เหมือนกัน
เออ ไม่อ่ะเฮ้ยก็หายใจปะเพราะว่าหรือปะหนูเป็นคนไม่ชอบกินกะทิ แบบแล้วแบบคือไม่ใช่ไม่แบบไม่ใช่ไม่ชอบขนาดนั้นนะคือถ้ามีรสหลายๆรสอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่เลือกกินกะทิเพราะหนูรู้สึกว่า
กะทิมันพื้นฐานอะ basic ของไอติม
มัน เออพื้นฐานใช่แต่แบบอร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ
ก็
กะทิอร่อย
มันโบราณอะ
เอออร่อยอ่ะ มารอพี่เอ็น โยเกิร์ต อ๋อเขาก็เป็นแบบว่า เฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นน้ำแข็ง
ก็แข็งใสครับ
เป็นไงบ้างอยากชิม ข้างล่างอ่ะ เป็นโยเกิร์ตอันนี้เป็นนมข้น
ไหนนะเพราะว่าเนี่ยโยเกิร์ต
ไหนนะ
ข้างล่างอะ
เออ
ข้างล่างเป็นนมข้น
อืม
แล้วก็เป็นน้ำแข็งใส
ใช่ ปกติอะหนูกลัวว่าสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวใช่ไหมแต่มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะทุกคน เพราะมันทีนี้มันมีความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ตัดกัน ค่ะอยู่นะ มันก็คือโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
เย็น
มันบิงซูอะนะ
มันเป็นน้ำแข็งใสไงข้างล่าง
ใช่
โรยโยเกิร์ต
หวาน
สตรอเบอรี่ก็เป็นสตรอเบอรี่แช่
สุดประหลาดใจ
แล้วมาแย่งของผมนะ
ไม่หนูแค่ลองให้เจอ
อ๋อข้างใต้เขาโรยนมข้นมา
อืมหนูก็ว่าอยู่ทำไมมันไปหรอ
แล้วไม่กินของตัว
งอชิมหน่อย
ไอติมไข่แข็ง40 บาทอันนี้ของตัว50 บาท เฮ้ย
40 ถึง 50ใช่ไหม
ใช่40 บาท
ถ้าพิเศษน่าจะ50แหละ อันนี้50 ถึง 60มาไอ้นี่กันดีกว่า โบสถ์ไหม ก่อนเราจะกลับเราได้กี่ร้านนะ คือเราไม่ได้มาแบบว่าตะเวนกินเนาะ
ก็สเวนอยู่
เราแค่มาเหมือนแบบ อยากลองร้านที่เขาแบบฮิตอะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย นี่คือเป้าหมายร้านดังจาก TikTok จ้ะ มีกี่ร้านร้านแรกร้านอะไร
หมูแดง
หมูแดงหมูกรอบร้านที่สอง ขนมเบื้องร้านที่สามกุ้ยช่ายร้านที่สี่เกษตรแล้วก็ร้านที่ห้า มีอ่าง ห้าร้านห้าร้านเด็ด
ก็ลืมบะหมี่เกี๊ยวเขา
ไม่มีเกี๊ยว
ก็เขากินมาไหม
อ๋อ โอเค
เห็นไหมความจำมันเสื่อม แล้วมาบอกผมว่าความจำไม่ดี
ไม่ใช่ก็นึกว่านับรวมไปเลย
แล้ว
หนูจำได้แต่หนูนับหนูนึกว่าแกจะนับรวม
เดี๋ยวไปดูรีกลับไปอีกนิดหน่อยนะ หน้ามันยังงงหน้ามันยังงงเลย
ไม่ก็ ไม่ให้ดูหรอ โอเค มาเลือกไหมว่าตัวเองชอบแบบอะไร
เอาเลย
เอาพูดพร้อมกันนะ
เขาชอบหมี่เกษตร
อย่าเพิ่งอ่ะ
อ่ะ
ไล่ลำดับอ่ะไล่ลำดับอ่ะลำดับที่หนึ่งต้องให้อะไร
ไม่เอา ไม่เอาชอบหมี่เกษตรที่สุด
นี่เลยอะหนูชอบหนมเบื้องที่สุด หนูให้เลย
เออแต่ขนมเบื้องอร่อย
หนูให้หนมเบื้องเลย
แต่ผมชอบของคาวมากกว่าขนมหวาน
เขาชอบของหวานมากกว่าพี่เก่งกินของหวานน้อย แต่ตอนนี้พี่เก่งกำลัง พี่เก่งกำลังเคลียร์
ลองเคลียร์ของให้
ไปเราก็ขอจบคลิปไปกับตลาดพลูก็จะไปคือช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยไปต่างจังหวัดเท่าไหร่นะทุกคนก็เพราะว่าเรามีภารกิจในการ ที่จะต้องทำก็เลยจะอยู่กรุงเทพเยอะบ่อยเป็นพิเศษนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ก็จะลงคลิปเป็นแบบว่า อาทิตย์เว้นอาทิตย์มากกว่า เพราะว่าน้ำก็มีภารกิจพี่เกณก็มีภารกิจนะทุกคนก็การถ่ายคลิปก็จะเป็นอาทิตย์ช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้แต่ว่าหลังจากช่วงนี้เราก็จะ เหมือนเดิมโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลาไปก่อนกับตลาดพลูนะคะ ทุกคนก็ค่ะร้านจะดังจาก TikTok ก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย